สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆนะคะ มาให้รับชมนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะจ๊ะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ฟรีนะคะ พระทุกรายการนะคะ จะเป็นรายการละ สามร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ โอเคนะคะ เราไปรับชมพระรายการที่หนึ่งกันดีกว่านะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สองนะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามนะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่นะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้านะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่หกนะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่หกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่แปดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่แปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ
带走我的心
โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสองนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สี่สิบนะคะ โอเคนะคะพระก็ รับชม ทุกรายการแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ศูนย์หกสองนะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่งนะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์หกสองนะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะจ๊ะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ฟรีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบ อี พี ที่ สามร้อยห้า จ้า